บนถนนมีทางให้เราได้เดินได้เพลินได้หลากหลายมีซ้ายมีขวามีก้าวมีถอยมีล้มมีลุกมีมากมายมีดวงใจฉันรู้ว่าเธอมีไฟและมีฝัน ออกถนนผจญกับแดดกับฟ้ากับลมกับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันที่นี่ไปดูกันเลยค่ะ
ร้อนรับรู้ว่าการได้มีชีวิตมันดัง
ค่ะ ที่บริเวณวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแห่งนี้นะคะ เป็นแหล่งเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญอย่างยิ่งทางด้านธรณีวิทยานะคะ ซึ่งมีถ้ำขนาดใหญ่และยาวที่สุดในประเทศไทยนะคะ คือถ้ำหลวงค่ะ แล้วก็ยังมีถ้ำขนาดเล็กนะคะ อีกสามถ้ำคือถ้ำพระ ถ้ำเลียงผา และถ้ำพญานาคค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ กระบวนการเกิดถ้ำ เกิดจากน้ำหรือน้ำฝนตกลงมารวมกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศ จะละลายเป็นกรดคาร์บอนิกอ่อนๆ แล้วทำปฏิกิริยาจนเกิดการสะสมของแร่แคลไซต์ แล้วไหลซึมลงสู่ใต้ดิน และเกิดการสะสมเป็นตะกอนถ้ำ
วันให้พรอย่ามัวนอนวางพรข้างหมอนตัวเอง
ค่ะ นี่คือเส้นทางภายในถ้ำหลวงที่เราจะเข้าไปสำรวจกันในวันนี้นะคะ ยาวมากเลยค่ะ
ชีวิตคือการผจญภัยแค่ออกจากบ้านมาเปิดประตูก็ยังเป็นการผจญภัย
อ่าถึงแล้วบริเวณปากถ้ำหลวงค่ะตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บริเวณปากถ้ำหลวงนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปสำรวจข้างในกันนะคะ แต่ไม่รู้นะคะว่าจะเข้าไปได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ามีน้ำไหลออกมาจากในข้างในถ้ำนะคะ เข้าไปดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะข้างในนะคะ มีน้ำไหลออกมาแรงมากเลยค่ะ ซึ่งเราไม่เหมาะสำหรับการเข้าไปสำรวจข้างในถ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะสำรวจกันบริเวณปากถ้ำค่ะ ไปดูกันค่ะ
ใครถามว่าพร้อมจะไปด้วยกันไหมก็ตอบไปก็บอกไปก็ร้องเพลงเดินทางว่าวีดูปะดาดาวีดูปะดาดาวี
สวยงามมากค่ะ เราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ ตามมาเลยค่ะ นี่ค่ะ การเกิดของถ้ำ นี่ค่ะ การเกิดของหินย้อยนะคะ เห็นไหมคะ จะมีน้ำหยดลงมาค่ะ น้ำหยดลงมาจากปลายหินนะคะ จะมีมันเริ่มเกิดเนี่ยค่ะ มันจะเป็นเหมือนฟันปลาฉลามเลยนะคะเนี่ย เข้าไปข้างในกันค่ะ
ในชีวิตมีทางให้เราต้องเดินต้องดูอยู่เสมอจะซ้ายจะขวาจะก้าวจะถอยจะล้มจะลุกอยู่ที่เธอ เลือกทางเดินและเดินทางทางของเธอเอง
ค่ะบริเวณปากถ้ำนะคะก็จะเป็นโถงกว้างนะคะกว้างขนาดกว้างมากเลยค่ะ อืม มีน้ำไหลผ่านตรงกลางนะคะ ภายในถ้ำหลวงนะคะจะมีทางเดินให้เราเดินไปตามทางนะคะค่ะลักษณะของพื้นถ้ำนะคะก็จะมีลักษณะที่แตกต่างกันไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น เหมือนหยดน้ำ เหมือนหยดน้ำนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลุมนะคะที่มีลักษณะเป็นหลุมเป็นพื้นถ้ำที่มีลักษณะเป็นหลุมนะคะ พวกนี้นะคะเกิดจากการหยดลงมาของหินย้อยนะคะน้ำที่หยดลงมาจากหินย้อยข้างบนเนี่ยย้อยเหล่านี้นะคะ
ชีวิตต้องทนผจญไปแค่หก
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปสำรวจถ้ำอื่นกันต่อนะคะไปกันเลยค่ะ
มันเป็นยังไง โอ้ชีวิตพร้อมเผชิญกับมันไหมก็ต่อไปก็บอกไปก็ร้องเพลงเดิน
ข้างหลังนี้นะคะเป็นถ้ำพระนะคะ เป็นถ้ำขนาดเล็กค่ะที่อยู่ในบริเวณถ้ำหลวงวนอุทยานถ้ำหลวงแห่งนี้กันนะคะ ค่ะ ค่ะภายในถ้ำพระนะคะก็จะมีเสาหินค่ะเสาหินที่มีขนาดใหญ่นะคะ เสาหินนี่เกิดจากหินงอกและหินย้อยนะคะมาบรรจบกันค่ะ ค่ะไปถ้ำอื่นกันต่อค่ะ
โอ้ต้นไม้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ
ถ้ำต่อไปที่เราจะไปนะคะก็คือถ้ำเลียงผาแล้วก็ถ้ำพญานาคนะคะ เขาบอกว่าข้างบนมีถ้ำพญานาคที่มีหินรูปพญานาคอยู่หน้าถ้ำค่ะไปดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่บริเวณถ้ำเลียงผานะคะ เห็นไหมคะตรงนี้นะคะจะมีการเกิดของหินงอกหินย้อยอยู่นะคะ ค่ะ ถ้ำเลียงผานะคะเป็น ถ้ำที่เกิดจากการยุบของภูเขานะคะมีการเกิดของหินงอกหินย้อยนะคะและที่สำคัญนะคะมีการ พบ หิน ที่มีหอยนะคะเป็นฟอสซิลหอยนะคะมาทางนี้ค่ะ
บนถนนมีทางให้เราได้เดินได้เพลินได้หลากหลายมีซ้ายมีขวามีก้าวมีถอยมีล้มมีลุกมีมากมาย มีดวงใจฉันรู้ว่าเธอมีไฟและมีฝัน ผจญกับแดดกับฟ้ากับลมกับไอร้อนรับรู้ว่าการได้มีชีวิตมันดังสวรรค์ให้พร
โอ้ มันเป็นแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ
นอนวางพรข้างหมอนตัวเอง ชีวิตคือการผจญภัยแค่ออกจากบ้านมาเปิดประตูก็ยังเป็นการผจญ
ค่ะ ตรงนี้ตอนนี้นะคะเราก็จะเห็นกองหินนะคะ ที่มีลักษณะเป็นเปลือกหอยกองกองทับถมกันอยู่นะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นชั้นของหินที่มีหอยเลยนะคะ เห็นไหมคะ
ภัยหากใครถามว่าพร้อมจะไปด้วยกันไหมก็ตอบไป
ค่ะ ที่บริเวณถ้ำเลียงผานี่นะคะ จะมีหอยนะคะ เปลือกหอยที่อายุหลายร้อยปีแล้วนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ
ในชีวิตมีทางให้เราต้องเดินต้องดูอยู่เสมอจะซ้ายจะขวาจะก้าวจะถอยจะล้มจะลุกอยู่ที่เธอเลือกทางเดินและเดินทางทางของเธอเอง ชีวิตต้องทนผจญไปแค่หกแค่ล้มก็เรียนก็รู้ว่าลุกมันเป็นยังไง
ค่ะ ต่อไปนะคะ และอีกถ้ำหนึ่งค่ะ ที่เราจะไปกันวันนี้ คือถ้ำพญานาคค่ะไป
เผชิญกับมันไหมก็ต่อไปก็บอกไปก็ร้องเพลงเดินทางว่า we do
นี่ค่ะ วันนี้เราจะเข้าถ้ำพญานาคนะคะ แต่ว่าเข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางเดินเข้าถ้ำพญานาคนะคะ มี อ่า เข้าไม่ได้ค่ะ มีกิ่งไม้ ขวางทางไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ค่ะ วันนี้นะคะ แล้วก็อดดูหินที่เป็นรูปพญานาคเลยนะคะ
ทางเดินสุดยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ลงมาอยู่ข้างล่างกันแล้วนะคะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ข้างบนค่ะ ค่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเรามาในช่วงฤดูอื่นที่ไม่ใช่ฤดูฝน เราจะเจออะไรที่น่าสนใจไปดูเลยค่ะ
ชีวิตต้องทนผจญไป
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการสำรวจถ้ำในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสนุกนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณวนอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนที่ให้สถานที่ในการถ่ายทำและขอขอบคุณ ทุกๆท่านที่ติดตามรับชม และร่วมเดินทางไปกับเรานะคะ
ก็รู้ว่าโลกมันเป็นยังไง
ขอบคุณค่ะ
โอ้ชีวิตพร้อมเผชิญกับมันไหม ก็ต่อไปก็บอกไปก็ร้องเพลงเดินทางว่า we do ปะดาด we do ปะดาด we do ปะดาด we do we we do ปะดาด we do ปะดาด we do ปะดาด we do.